ที่วัดบางปลาหมออำเภอเมืองสุพรรณบุรีได้ไหมที่เขาทอดกฐินแล้วบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยหายตัวไปพร้อมกับเงินกฐิน 700,000
อ๋อแล้วเจ้าอาวาสบอกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์สมองสัก 2-3 วันพร้อมแล้วจะชี้แจง
เมื่อวานนี้ครับมาตามนัดนะครับมาชี้แจงทุกอย่างแล้วท่านยืนยันนะครับว่าไม่ได้หายตัวไปพร้อมกับเงิน 700,000 เพราะเงินบางส่วนเนี่ยเอาไปปิดหนี้ของวัดเนี่ยแหละ
อ๋อ
หลายฝ่ายนะครับมาร่วมกันที่วัดนะครับมารอฟังคำชี้แจงจากทางเจ้าอาวาสวัดบางปลาหมอเมืองสุพรรณก็จะมีทางรักษาราชการแทนในอำเภอเมืองสุพรรณมีเจ้าคณะอำเภอมีผอ.สำนักพุทธของสุพรรณนะครับมาฟังการชี้แจง ในเวลาต่อมาพระประหลัดธนิตจันทิโกครับท่านเจ้าอาวาสก็ออกมาชี้แจงเบื้องต้นท่านบอกเลยนะครับอาตมาไม่ได้เอาเงินกฐินติดตัวไปแต่อย่างใดนะแล้วก็ชี้แจงไอ้เงินกฐิน 700,000 กว่าบาทเอาไปจ่ายหนี้สินของทางวัดที่ค้างชำระ รวมทั้งค่าใช้จ่ายหอสวดมนต์และค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณ 600,000 กว่าบาท มีใบเสร็จมาด้วยนะคุณผู้ชมเอามายืนยันกับทุกคนก่อนออกจากวัดในวันที่
ครับ
17 พฤศจิกายนเนี่ย เอาเงินที่เหลือ 90,000 กว่าบาทครับไปใส่ไว้ใต้ฐานพระในกุฏิ แล้วก็ให้คนในวัดเนี่ยไปดู
อืม
ปรากฏว่าก็เจอจริงๆลองดูบรรยากาศช่วงนี้ดูหน่อยนะฮะ
ที่ 90,000 บาท โยมรู้ไหมฉันเอาไว้ไหน อยากรู้ไหม ไปยกใครก็ได้ ไปที่โต๊ะหมู่พระประจำวันในห้องกระจก วันอังคาร มีอยู่ 90,000 บาทใส่ห่อกระดาษสีขาวไว้
นี่นะครับ นี่นะดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับนักข่าวถ่ายไว้นะครับ
ก็อยู่ตรงนี้จริงตามที่เจ้าอาวาสท่านบอกนะครับ
อ๋อเจอจริงๆ ครับ
ทีนี้เจ้าอาวาสบอกว่าตลอดเวลาที่มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดเนี่ยหาเงินสร้างวัดไปแล้วเกือบ24ล้านบาท เอาที่ไปจำนองสหกรณ์ไว้3แปลงครับเพื่อจะเอาเงินมาสร้างวัด แล้วช่วงโควิดเนี่ยวัดหมุนเงินไม่ทันก็เลยต้องไปขอยืมชาวบ้านมาเพื่อที่จะทำให้การสร้างวัดมันเสร็จสิ้นให้ได้จนทอดกฐินยอดเงินก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าด้วยก็เลยไม่มีเงินไปคืนชาวบ้าน ไม่มีใครที่จะมองมาถึงส่วนนี้เลยนะครับไม่มีใครถามเลยว่าตอนนี้วัดมีปัญหาติดขัดอะไรหรือไม่ด้วยความเครียดเจ้าอาวาสท่านเลยบอกว่าตั้งใจไปพักสัก 2-3 วัน แล้วค่อยกลับมาปรึกษามาคุยกันว่าจะแก้ไขปัญหายังไงกันต่อไม่คิดเลยว่าการที่ท่านหายตัวออกไปจากวัดจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตถึงขั้นมีการไปแจ้งความครับ
แล้วก็เอาไปใช้หนี้ส่วนต่างๆที่ยืมเขามานาน ตั้งแต่สมัยเทพื้น ซึ่งเงินหมุนไม่ทัน ก็ไปยืมเขามาก่อน แล้วก็เอามาจ่ายซึ่งหลักฐานนั้น อาตมาภาพ ได้พิมพ์รายละเอียดไว้ในนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ต้องขออภัย เพราะว่าในวัดถามมีพระรู้ไหมมีเพราะอาตมาปรารภมาหลายวันแล้วว่าเครียด พอยืมเงินโยมมา โยมก็ต้องใช้เราก็ยังหาไม่ได้
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะชี้แจงนะครับถึงเวลาต่อมาคณะกรรมการวัดแล้วก็ชาวบ้านบอกว่าพอใจนะกับคำชี้แจงของเจ้าอาวาสเรื่องของเงินกฐินแต่มันคงต้องแยกออกจากกันเพราะว่าท่านยืมเงินชาวบ้านไปอีกหลายสิบคน
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ครับ30กว่าคนที่เป็นเจ้าของเงินก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไงก็แล้วแต่ก็อยากจะได้เงินคืนเหมือนกันนะครับ
เรื่องกฐินแล้วโอเค แต่ถ้าเรื่องหนี้เนี่ยผมก็บอกตรงนี้เลยว่าผมก็อยากได้เงินผมคืน เพราะผมเองผมก็มีค่าใช้จ่าย ลูกผมอีกคนหนึ่งก็กำลังเรียนอยู่ปี2ของมหาลัยแล้ว ก็ให้ลงรายละเอียดเลยว่า จะชดใช้กำหนดเลยว่า เดือนไหนเดือนไหน ชาวบ้านเขาจะได้อุ่นใจ
นะไอ้เรื่องเงินกฐินที่บอกเอาไปปิดหนี้อันนี้เข้าใจแต่ว่าเงินที่ยืมไปต้องคืนด้วยนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวต้องมาทำข้อตกลงกัน
อืม
นะท่านจะคืนยังไงจะชำระผ่อนไหมหรือยังไงนะฮะส่วนเรื่องของคดีที่มีคนไปแจ้งความก่อนหน้านี้ถึงที่สุดก็เดี๋ยวรวมตัวกันไปถอนแจ้งความในช่วงสัปดาห์หน้าไม่มีใครติดใจอะไรนะฮะ
ครับ อืม ครับก็อยากจะให้จบด้วยดีนะครับคุณผู้ชม